สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอรีวิวในช่องของเรานะครับ ในวันนี้ครับจะเป็นการรีวิวรอบเครื่องครับกับโน้ตบุ๊กแบรนด์ Dell นะครับ รุ่น Inspiron 14 นะในรหัส 5445 เป็นรุ่นใหม่นะครับ รุ่นนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนอะไรหลาย ๆ อย่างแบบใหม่หมด ใหม่หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสเปคนะครับ เรื่องของการดีไซน์นะ แล้วก็ในเรื่องของราคา <laughs> ก็ปรับใหม่หมดนะ ก็ตัว Dell Inspiron 14 ตัวนี้นะ มันจะเป็นซีรีส์ที่ใช้ตัว CPU ที่เป็น AMD วิธีการดูรหัสก็คือดูเลขข้างหลัง ถ้าตัวนี้ 544 ลงท้ายด้วย 5 จะเป็นตัวที่ใช้ AMD ถ้าเป็น 5440 ตัวนั้นจะใช้ Intel นะมาตัวนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นรุ่นแรกเลยนะที่เป็นเขาเรียกอะไรนะตัวต่ำสุด เรียกว่าตัวต่ำสุดของซีรีส์แล้วกันนะครับ ซึ่งสเปคเป็นยังไง เดี๋ยวเราก็ไปว่ากัน เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ก่อนดีกว่า ดีไซน์นะครับ ก็ถ้าเกิดเรามองจากทางด้านฝาหลังตรงนี้อาจจะมีความรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างจาก Dell ธรรมดาสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าก็ยังดูดีไซน์ดูเป็นแบบ ดูเหมือน Dell อยู่นะครับ มีโลโก้ Dell อยู่ตรงกลางแบบนี้ แต่สิ่งที่มันมีการปรับเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ก็คือในเรื่องของการออกแบบตัวเครื่อง ให้ดูโค้งมน ให้ดูโค้งมน ให้ดูมน มนมนไร้เหลี่ยม ต้องบอกว่าไม่มีเหลี่ยมเลยนะ ไม่มีเหลี่ยมเลย ทุกอย่างเนี่ยจะถูกตัดมนหมดนะครับ ไม่มีการแบบเว้าทำเหลี่ยมหรืออะไรอีกแล้วนะ ก็จะเป็นการดีไซน์ให้มันดูแบบละมุนละมุนมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เป็นการปรับดีไซน์ครั้งใหญ่นะครับของรุ่น Inspiron นะ จากที่ผมเคยทำรีวิวไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ จะมี Inspiron ตัวเก่าอยู่ ก็จะเห็นว่าตัวนั้นก็ยังดูมีความเป็นแบบเหลี่ยมสันอยู่นะครับ ดูจะดูแบบมีความเป็นเหลี่ยมอยู่บ้าง แต่อันนี้คือแบบไม่มีเหลี่ยมเลยนะครับ มันจะมนไปหมด ตัวเครื่องมันตรงเนี้ย ปกติเนี่ยมันจะปัดตรงไปเลยใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันไม่ตรงนะเนี่ย มันมนนะ ลองดูสิเนี่ย เห็นปะมันจะมนมนนะครับ มันจะมนมนไปเลย คือจะไม่ได้ปัดตรงไปนะครับ คือมันมนหมดทุกส่วน มนหมดทุกส่วนเลย แล้วก็ตรงนี้คือข้างล่างฝาล่างใต้เครื่อง ดูพอร์ตนะครับ พอร์ตที่เขาให้มาก็จะเป็น อันนี้จะเป็นรูเสียบตัวชาร์จนะครับ AC adapter นะ ตรงนี้เป็น HDMI นะครับ แล้วก็ USB Type A Super Speed แล้วก็ USB Type C นะครับ ตัวนี้รองรับ Power Delivery เสียบชาร์จไฟผ่าน Type C ได้ด้วย อันนี้ก็ลอง <coughs> ไปเสียบชาร์จดู ผมลองแล้วใช้ได้นะ ต่อมาอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นรู Kensington Lock นะครับ แล้วก็ ช่อง USB Type A เป็น Super Speed เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้เป็นหูฟัง 3.5 แล้วก็ช่อง SD card นะครับ ช่อง SD card นะ ไม่ใช่ ไมโครนะครับ ก็คือใช้ SD card ตัวใหญ่ๆ ที่เป็น memory กล้องที่เสียบตรงนี้ได้เลยนะ มาดูฝาหลังนะครับ ฝาหลังก็เรียบๆนะครับ ตัวใต้เครื่องนะครับ ใต้เครื่องก็ จะมีรางยางรองขนาดใหญ่นะครับ อยู่ทางด้านหลังเป็นแนวยาว ปื๊บบางนี้ อันนี้ผมชอบเพราะว่า มันก็จะสามารถที่จะเอาไปวางบน โต๊ะหรือว่าพื้นผิวที่มันไม่ค่อยเสมอกันได้ดีนะครับ ยางรองข้างหน้า สองข้างซ้ายขวา แล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่อง ลำโพง ซ้ายขวานะครับ ตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็น ที่อยู่ของช่องระบายอากาศนะครับ การดีไซน์ก็จะดูเป็นแบบ มนๆนะ คือเขาก็พยายามที่จะใช้ การดีไซน์ที่เป็นแบบ ของมนทั้งหมดนะครับ จากที่ผมส่องเข้าไปดูข้างในแล้ว เห็นพัดลมแค่ตัวเดียว เห็นแค่ตัวเดียวนะ ฝั่งนี้ไม่เห็นนะ เห็นอยู่ฝั่งนี้เนี่ย เห็นแค่ตัวเดียวนะครับ มีพัดลมหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ เรื่องของสีสันนะครับ สีที่เขาใช้เนี่ยเป็นสี เงินอมฟ้านะครับ สีเงินอมฟ้า ถามว่ามันอมฟ้ามากไหม เดี๋ยวผมเทียบให้ดูกับตัวโน้ตบุ๊กที่เป็นสี silver ครับ ก็คือค่อนข้างเห็นชัดว่ามันอมฟ้านะครับ อมไปทางฟ้าค่อนข้างเยอะเลย คือเห็นชัดเลยว่ามัน เป็นสีฟ้าไม่ใช่สีเงินนะครับ ตรงนี้จะเป็น HP Elite นะครับ Elite 360 ตัวนี้ผมยังไม่ได้รีวิวนะ เป็นเพราะว่าเป็นตัวเก่านะครับ เดี๋ยวผมก็คงทำรีวิวเก็บไว้แหละ แต่หลังจากนี้นะ ดูเอาตัวนี้ก่อนนี้ตัวใหม่ ฝาล่างก็เป็น สี แบบสีฟ้าเข้มกว่าตัวเครื่อง จากที่เห็นนะครับ วัสดุที่ใช้จะเป็นพลาสติก เป็นพลาสติกทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีส่วนไหนเป็นอลูมิเนียมเลยนะ เป็นพลาสติกทั้งหมด ซึ่งถามว่ามันโอเคไหมนะครับ ผมก็ไม่ค่อยติดเรื่องของ วัสดุเท่าไหร่นะครับ การที่ใช้เป็นพลาสติกทั้งหมดแบบนี้เนี่ยมันก็ มีข้อดีนะในเรื่องของ ความ การดูแลรักษานะครับ ถ้าเป็น วัสดุอลูมิเนียมแบบนี้อลูมิเนียมแบบนี้ คือสิ่งหนึ่งที่เราต้องระวังคือถ้าเกิดมันไป กระแทกหรือว่ามันไป โดนตรงไหนมาเนี่ยมันก็จะมีอาการบิ่น อาการแบบเขาเรียกอะไรนะ มันอลูมิเนียมมันจะบุบได้มันจะเป็นลักยิ้มได้ด้วยนะเป็นลักยิ้มบุบบิ่นได้ นะครับแต่ถ้าเป็นพลาสติกนี่คือมันก็จะ ไม่มีอย่างนั้นเลยนะครับ มันก็พยายามที่จะแบบให้ตัวได้ครับในเรื่องของการ ดูแลรักษาก็พลาสติกก็จะดูแลรักษาได้ง่ายกว่านะครับ แต่ก็แลกมากับเรื่องของผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของน้ำหนัก พลาสติกกับอลูมิเนียมอะไรมันเบากัน ไม่แน่ใจนะอันนี้คือ หนัก โล4นะครับหนักโล4ขีดนะ โล4นิดๆนะครับตีไปซะโล5นะไม่ถึงดีหรอกโล4กว่าๆนะครับ ก็ค่อนข้าง ตอนนี้โน้ตบุ๊ก14 นิ้วเนี่ยหนักโล4หนักโล5นี่ก็ถือว่าไม่ได้จัดว่าเบาแล้วนะ มาตรฐานใหม่นะครับมาตรฐานใหม่โน้ตบุ๊ก14 นิ้ว ต้องสักประมาณ 1.3 กิโลกว่าๆนะครับถึงจะเรียกว่าเบานะ ถ้าเป็นโล4โล5นี่คือเป็นมาตรฐานนะครับคุณก็ไม่ควรทำหนักกว่านี้ <laughs> อันนี้พูดไว้นะครับมาตรฐานใหม่เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาปั๊บก็จะเจอกับ หน้าจอนะครับ เป็นจอขนาด 14 นิ้วนะ จอตรงนี้ก็น่าสนใจตรงที่มันเป็นจอแบบ อัตราส่วน 16:10 แล้วก็เป็นจอ anti-glare นะครับ ขอบจอ bezel ค่อนข้างบางนะครับทั้งบนล่างซ้ายขวาบางค่อนข้างมากนะครับเอามาดูใกล้ๆจะเห็นชัดเลยว่าตัวขอบจอมัน บางมากนะครับข้างบนก็หนาอยู่ประมาณเท่านี้นะข้างล่างก็ หนาอยู่ประมาณเท่านี้คือแบบ นิ้วชี้เนี่ยมันเลยอะ นิ้วก้อยนะครับต้องนิ้วก้อยเลยอันนี้คือบางมาก เห็นไหมบางมาก <coughs> ได้หน้าจอที่เป็นแบบ slim bezel เต็มหมดเลยทั้งสี่ด้านนะครับ ข้างบนก็จะมีกล้องเว็บแคมอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็มีไมโครโฟนนะครับแล้วก็มี อันนี้น่าจะเป็น ไฟแสดงสถานะถ้ากล้องมันติดไฟก็จะติดด้วยนะครับ กล้องตัวนี้ยังเป็นกล้องธรรมดานะยังไม่ได้เป็น IR Camera นะครับดังนั้น เครื่องตัวนี้ก็จะล็อกอินผ่านใบหน้าไม่ได้นะ อัตราส่วน 16:10 ความละเอียดจะอยู่ที่ 1980 คูณ 1200 เป็น Full HD อยู่ ยังไม่ได้ไปแตะ 2.5K นะครับ ยังเป็นแค่ Full HD 1980 คูณ 1200 นะ แล้วก็ต่อมานะครับ มาดูข้างล่างกันบริเวณของคีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดตรงนี้ก็เป็นคีย์บอร์ดขนาด 14 นิ้วไซส์มาตรฐาน แล้วก็มีขนาดที่ใหญ่เต็มพื้นที่นะครับ ของโน้ตบุ๊ก 14 นิ้ว ดูจาก space ที่เหลือซ้ายขวาตรงนี้ก็มีไม่มาก แต่ก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดแบบจนเต็มล้นเต็มพื้นที่นะ เคยเห็นโน้ตบุ๊กที่มัน มีการใช้พื้นที่คีย์บอร์ดเต็มพื้นที่ไหม ยี่ห้อหนึ่งในนั้นก็คือ MSI Model 14 ใช้คีย์บอร์ดเต็มพื้นที่อันนั้นปุ่มใหญ่จริงๆนะ อันนี้ก็ไม่ถึงขนาดนั้นก็ถือว่าเป็นไซส์มาตรฐานแล้วกัน มีปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ไม่มี ที่อยู่ของสแกนลายนิ้วมือใดๆ ดังนั้นเครื่องตัวนี้ ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดสังเกตคือ สแกนลายนิ้วมือไม่ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ touchpad ขนาดใหญ่ เดี๋ยวนี้ touchpad ยังไงก็ต้องใหญ่ ใครออกแบบ touchpad อันเล็กมา ก็คือคุณก็จะเป็นโน้ตบุ๊กรุ่นเก่าเลยไง ถ้าเป็นอันเล็กนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ย ต้องใหญ่หนึ่งฝ่ามือนะหนึ่งฝ่ามือเท่านั้น เล็กกว่านี้คือตกรุ่น <laughs> แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ in Dell Premium นะครับ เรื่องการรับประกันนี่ ไว้ใจได้หายห่วงอยู่แล้วนะ แล้วก็ CPU เป็น AMD Ryzen 5 8000 Series นะครับ แล้วก็มีชิปกราฟิกติดมาด้วย ตรงนี้เป็น Radeon 740 ใช้เล่นเกมได้นะครับ ใช้เล่นเกมได้นะ แต่ก็ไม่ได้เล่นได้แบบแรงอะไรขนาดนั้น แต่ว่าสามารถที่จะ เล่นเกมระดับเริ่มต้นนะครับ ทั่วไปได้จนถึงระดับค่อนกลางนะครับ ปรับความละเอียดต่ำหน่อยก็คือเล่นได้ ปุ่มเปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องเสร็จปุ๊บไฟทางด้านข้างจะติดขึ้นมาสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ดับไป แล้วหน้าจอก็จะติดขึ้นมาแบบนี้นะ ใครที่เปิดเครื่อง Dell ครั้งแรกแล้วรู้สึกว่าเครื่องเปิดไม่ติดเนี่ย อย่าเพิ่งตกใจนะครับ ตอนเปิดโน้ตบุ๊กขึ้นมาครั้งแรกเนี่ย มันจะต้องใช้เวลาในการ บูตอะไรของเขานิดนึง ถ้าเกิดใครดูคลิปแกะกล่องก็จะเห็นว่าผมเปิดกันไม่ติดเลย เสียบไฟแล้วอะไรแล้วก็เปิดไม่ติด คือใจร้อนไง ต้องให้เวลาเขาหน่อยนะครับ ขออนุญาตล็อกอินเครื่อง ล็อกอินเข้ามานะครับ ก็จะเป็น หน้าจอของ Windows โดยปกติเลยนะครับ ผมจะทำการเร่งแสงหน้าจอสุดแบบนี้นะ จะได้เห็นความสว่าง หน้าจอสุดจะอยู่ที่ประมาณไหน สุดแล้วก็อยู่ที่ประมาณแบบนี้นะครับ ตัวสเปคขอไล่ให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ใช้ตัว CPU เป็น AMD นะครับ Ryzen 5 8540U นะครับ เป็น CPU Ryzen 8000 ตัวใหม่ มี core 6 core มี thread ทั้งหมด 12 thread นะครับ CPU Ryzen 5 8000 ตัวนี้ ลงท้ายด้วย 40 นั่นเท่ากับว่ามาพร้อมกับการ์ดจอ Radeon 740M ตัวนี้นั่นเองนะ มาพร้อมกันกับตัวการ์ดจอที่มี performance สูงนะครับ เราจะเห็นการ์ดจอตัวนี้ไปอยู่ในกับพวกโน้ตบุ๊กที่เป็นไม่ใช่โน้ตบุ๊กกับไอตัวเครื่องเล่นที่เป็นแบบพกพา portable นะครับ พวกนั้นก็จะใช้การ์ดจอ onboard ตัว 740 นี้ถ้าเป็นของ AMD นะครับ แต่ถ้าเป็น Intel ก็จะเป็น Intel Arc เนาะ ต่อมาครับแรมจะเป็นแรมขนาด8 กิกครับ DDR5 bus speed อยู่ที่ 5,600 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ถ้าใครมองว่าแรม8 กิกน้อยไป จะบอกว่าสามารถอัปเกรดแรมเพิ่มเติมได้นะ เขาจะมีช่องใส่แรมให้ 2 ช่อง เขาติดตั้ง8 กิกมาแล้ว 1 ช่อง เหลือช่องว่างให้เราใส่ได้อีก 1 ช่องนะครับ อนาคตผมคงซื้อแรม8 กิกมาเพิ่มเพื่ออัพเป็น 16 นะ ส่วนใครจะอัพเยอะกว่านั้นก็ได้นะครับ แล้วแต่ผมมองว่า 16 กิกนี่คือดีที่สุดแหละ ดีที่สุดในการใช้งานของผมนะ ประหยัดไง ประหยัดไม่ต้องอัพไปเป็น 32 หรือเท่าไหร่หรอก ไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นนะครับ SSD ขนาด 512 นะครับ Wi-Fi ก็เป็น Wi-Fi 6 AX นะ Wi-Fi 6 AX ตัวใหม่นะครับ สเปคคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว โน้ตบุ๊ก Dell Inspiron 14 นะครับ 5445 ข้อสังเกตนะครับสำหรับตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้ก็คือเรื่องแรกเลยตัวกล้องนะครับยังเป็นกล้องธรรมดาแล้วก็ไม่ได้เป็น IR Camera นะครับ เรื่องที่ 2 ครับ สแกนลายนิ้วมือไม่มีนะครับ ดังนั้นล็อกอินผ่านนิ้วมือไม่ได้ เรื่องที่ 3 ครับ ไฟคีย์บอร์ดไม่มี ถามจริงดิจริงไม่มีไฟคีย์บอร์ด ดังนั้นถ้าเกิดใครอยากได้ไฟคีย์บอร์ด เปิดไฟคีย์บอร์ดไว้ให้มันดูหรูๆเนี่ย ตัวนี้ไม่มีนะครับ มันจะไปมีอยู่ในรุ่นที่เป็น Inspiron 5440 ของ Intel <laughs> จะมีอยู่ในรุ่นของ Intel นะ ตัวนี้ AMD ไม่มีนะครับ เขาตัดออก แต่ว่ามันก็แลกมากับเรื่องของราคานะครับ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 24,900 บาทนะครับสำหรับตัว AMD Ryzen 5 ถ้าเป็น AMD Ryzen 7 จะอยู่ที่ 27,900 บาท อันนี้เราก็เลือกใช้เอานะครับ แต่ถ้าเกิดคุณซื้อตอนวันเลขคู่ 77 88 99 ราคาจะลงไปอีกอย่างน้อยๆเลย 3,000 บาทจากส่วนลดแพลตฟอร์ม Lazada Shopee ก็ไปเลือกซื้อเอา ดังนั้นเครื่องตัวนี้จะลงมาอยู่ที่ประมาณ 21,000 ประมาณนี้แหละ 21,000 นิดๆนิดๆนะครับแต่นิดเท่าไหร่ก็อยู่ที่ว่าคุณซื้อที่ไหนนะ Lazada อาจจะแบบ 20,000 กับอีก 800 Shopee อาจจะ20,000 กับอีก 1,000 อันนี้ผมพูดให้ฟังเฉยๆนะ ไม่ได้เป็นการชี้นำว่าที่ไหนถูกกว่าที่ไหนแพงกว่า ดูหลายๆร้าน ดูหลายๆแพลตฟอร์มนะครับ เราเป็นผู้บริโภคครับ เราต้องดูว่าเราจะซื้อที่ไหนนะครับ อีกทีนึงนะ ทีนี้ก็ยังเป็นรีวิว รอบเครื่องนะครับ ยังไม่ได้ทำการ เล่นอะไรให้ดูตรงนี้ ดังนั้นก็จะ ยังไม่ได้ทดสอบอะไรให้ดู จะเป็นการโชว์ให้ดูเฉยๆนะครับ กับ Dell ที่เป็นตัวรุ่นใหม่ แล้วก็มีการออกแบบดีไซน์ตัวเครื่อง มาใหม่แบบนี้นะครับ ใครที่เล็งๆไว้แล้วสนใจที่จะซื้อนะครับ ตรงนี้ก็ลองไปหาซื้อดูได้นะ ว่า มันตอบโจทย์คุณไหม ผมเอามารีวิวให้ดูแล้วอาจจะผมกางจอให้ดูนิดนึงนะ ว่ามันกางจอได้สุดเท่าไหร่นะครับ กางจอได้สุดอยู่ที่ เท่านี้ครับ ก็คืออยู่ที่ระดับประมาณ 145 องศาเนาะ พอกางสุดปุ๊บข้างหลังจอตรงนี้ก็จะมี Eco Lift นะครับ ยกตัวจอให้สูงขึ้น จากพื้น นะแบบนี้นะ มี Eco Lift นะครับ สังเกตว่านิ้วลอดได้เนี่ย ลอดเข้าไปได้เลยนะเห็นไหม คือมันก็จะยกตัวจอให้สูงขึ้น ราวๆ5 องศา อันนี้ยกถือค่อนข้างยกเยอะนะ ค่อนข้างยกเยอะอยู่นะ โอเค การรีวิวก็น่าจะจบสักประมาณเท่านี้นะครับ ใครสนใจก็ลองไป หาซื้อดูได้นะ ถามว่าสวยไหม บอกเลยว่าสวย การดีไซน์มาใหม่แบบนี้ก็ ค่อนข้างสวยดีนะครับ ดู modern นะ ดูหรูดูดีนะ แล้วก็แบรนด์ก็เป็นแบรนด์ Dell ด้วยนะครับ ใครอยากได้ก็ลองไป หาซื้อดูนะ ตรงนี้มองเห็น ช่องระบายอากาศนะครับ มีการพ่นความร้อนออกมาทางฝั่งนี้นะ อย่าลืมนะว่าพัดลมอยู่ตรงนี้พ่นออกตรงนี้พอดีเลยนะครับ พัดลมมีตัวเดียวแล้วล่ะ ดูจากรูก็มีรูเดียว ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ลองไปหาซื้อดู สิ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของสเปคเป็น Ryzen 8000 ที่เป็นตัวใหม่แล้วนะครับ อาจจะยังไม่ต้องกระโดดไปใช้ Ryzen 300 Ryzen 8000 ในปี 2024 ก็ถือว่าเป็น CPU รุ่นใหม่นะครับ ยังสามารถที่จะซื้อมาใช้งานได้ ไม่ตกรุ่นแต่อย่างใด แล้วข้อ พิเศษของตัว Ryzen 8000 ก็คือมันเป็น CPU ที่มี AI ที่ช่วยในเรื่องของการประมวลผลเรียบร้อยแล้ว Windows ก็มีการออกแบบมาให้มีการทำงานร่วมกับ AI มากยิ่งขึ้น ตรงนี้มีปุ่ม Copilot กดปุ๊บก็จะเรียกตัวโปรแกรม Copilot ขึ้นมา ช่วยการทำงานกับเราได้นะครับ นี่ตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยกด อันนี้เป็นการกดครั้งแรกเลยนะเนี่ย น่าจะต้อง ทำอะไรกับมันก่อนไหม Activate ก่อนไหมอะไรก่อนไหม Your Everyday AI Companion Search กดแล้วก็เงียบ อันนี้ Microsoft นี่ Copilot นะครับ ก็ลองดูครับ สามารถที่จะใช้ AI ในการทำงานในเรื่องของให้มัน create พวกกราฟิกดีไซน์รูปภาพตามคำสั่งที่เป็นภาษาไทยของเราได้นะครับ ใช้เป็น Assistant นะครับ ใช้พูดคุยกับเขาได้ หรือถ้าเกิดเรามีรูปภาพอะไรที่ดูแล้วเราสงสัย เราสามารถที่จะอัปโหลดรูปภาพเข้าไป เราถามเขาได้ว่ารูปภาพนี้มันหมายความว่ายังไงนะครับ บางทีผมไปเจอ error มาบน command นะครับ บน command line เป็น error มาปุ๊บผมก็เอาไปถาม AI ว่าไอตัวผมก็ถ่ายรูปนะ ถ่ายรูปเสร็จปุ๊บถาม AI ว่าไอ error เนี่ยหมายความว่ายังไง เขาก็ให้คำอธิบายกับเราได้ด้วยนะว่า <coughs> มันคือ error อะไร แล้วก็ควรจะแก้ไขอย่างไรนะครับ AI เข้ามาช่วยเราทำงาน อย่าคิดว่ามันมาแทนที่เราแต่อย่างใดนะครับ เขาเข้ามาช่วยเราทำงาน เรายังต้องเป็นผู้ใช้เขาอยู่ เขาอยู่เฉยๆเนี่ยมันไม่สามารถสร้างงานได้ คนที่สั่งงานเขาก็คือเราอีกทีหนึ่ง เราต้องใช้เขาเพื่อให้เขาสร้างงานให้เรานะอย่าไปคิดว่ามันมาแทนที่แต่อย่างใด ถ้าเราคิดอย่างนั้นซะแล้วเนี่ย เราก็จะไม่สามารถใช้งานมันได้นะครับ คือหมายความว่าไง คือถ้าเราคิดอย่างนั้นซะแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นการเปรียบเทียบนะ โอเค เอ้ย เราจะดราม่าเรื่อง AI ทำไม ก็ขอจบการรีวิวโน้ตบุ๊ก Dell Inspiron 14 5445 ตัวเริ่มต้นนะครับ แต่เพียงเท่านี้ผิดพลาดประการใดขออภัย เจอกันใหม่คลิปหน้าลองของนะครับ ตอนนี้ติดคลิปลองของหลายตัว จะพยายามมีเวลาจะพยายามนั่งทำส่งการบ้านให้นะครับ ถ้าใครกำลังดูรุ่นอื่นๆอยู่นะ โอเค อันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่ครั้งหน้า ครั้งนี้สวัสดี บ๊ายบาย